เมย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์มาแล้วค่ะ วันนี้พี่เมย์จะมาแชร์ให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับกลูต้าช็อตค่ะ พี่เมย์เรียนมาวันนี้สดๆร้อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ มีข้อมูลเยอะแยะมากมาย พี่เมย์เรียนแล้วก็จดนะคะ เอาไว้มาแชร์คุณคุณทุกคนนะคะ ตัวกลูต้าช็อตนะคะ กลูต้าช็อตของดีไอคอนเดี๋ยวพี่เมย์หยิบก่อนแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ พี่เมย์จะบอกแบบนี้ค่ะว่า ที่พี่เมย์เรียนมาโอ้โหมันได้ความรู้มากมายแล้วมันเจ๋งจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำให้เราผิวสวยอย่างเดียว เขาเป็นตัวช่วยที่เขาอะสามารถช่วยได้สี่อย่างนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ พี่เมย์บอกเลยนะคะ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าช่วยชะลอวัยระดับเซลล์นะคะ ระดับเซลล์ภายในของร่างกายเลยนะคะ ชะลอวัยทำให้
เปลี่ยนนะมาใส่แว่นตาสีเขียวด้วยตัวเองเท่านั้นเองทุกอย่างก็เขียวแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนทุกคน หรือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะที่อยู่รอบตัวเราสิ่งต่างๆนอกตัวเราเนี่ยไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนทุกคนหรือทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะเปลี่ยนสิ่งแรก และแค่สิ่งเดียวเท่านั้นเองฮะที่เราต้องเปลี่ยนก่อน นั่นก็คือตัวเราเอง แล้วเราจะพบเนี่ยว่าทุกสิ่งรอบตัวของเรา มันจะเปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน